ก็ถือว่าชำนาญแล้ว
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเบิดสุผู้สุคน น้องน้ำก็ยังมีข้อสงสัยพี่น้องเอ้ย
เขาสงสัย คือบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ย บ่เข้าใจเรื่องอันที่จอดแต่บ่ใส่ยางมันแปะอันที่เขาอันมันมีแนวแปะในนี่มันมีสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาแปะปึ๊บคือว่ารถถีบหัวอิหยังหัวเนี่ยเขาจอดหั้นนะจอด เจ้าไปสิไปเฮ็ดอะไรบัดนี้
เออ ข้อยมีวิธีของข้อยเดะ ข้อยเกิดมาบ่แม่นว่าสิเป็นแต่ขี้อย่างเดียว ข้อยก็แปลงขี้เองข้อยแต่ยังน้อยก็ดาย
อืม
มันรั่วก็จอดเอง
อืมอืม
รถปั่นรถถีบแต่ยังน้อยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่ามันรั่วแล้วสิ อั่น ถิ้มไว้
ไปซื้อแนวมาจอด
มันก็มีกาวแล้ว
ก็คือซื้อยางแปะนั่น
อืม ไปซื้อยางแปะก็อันละ500กีบคันว่าอันนั้นก็ดาย มันก็บ่ยากดอก
แต่ว่าจะเฮ็ดอะไรข้อยงงนำเจ้าบัด
โอ้ย อยากกินข้าวแล้วจั่งว่ากันนะล่ะ
เออ
หากเพิ่นหากสงสัยก่อนหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยข้อยย้านเจ้าบ่รอด
โอ้ย อ่านกันต่ำหลาย
สิได้ตำบักถั่วแล้วก็ กินกับจั๊กจั่น
กินข้าวพี่น้องเสียงกะโหลกงัวต๊องเต็งต๊องเต็งอยู่ กินข้าว กินข้าว ทำอาหาร ทำอาหาร กินข้าว
มีสองสี
ถั่วดำกับถั่วขาว
ซื้อมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปซื้อปลาแดกปรุง อ้าวเอียเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วพี่น้องเอ้ย คงไม่ได้กินหรอก
เอียอะไรสี ผงชูรสลงไป
เดี๋ยวเจ้าค่ะเจ้าทางไหนเบิด
กำพองขี้ดื้อ น้องแมมไม่ได้ไปโรงเรียน
สบายดีป่ะลุง
น้องเนยก็มาแต่เช้าเช้า
เออสู้ได้ใช้ค่ะเจ้า
ใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย มีอะไรก็ใส่ลงไป ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเช้า
แม่น ข้าวเช้าข้าวสวยเฮา
ใส่มะนาวบ่
หึเออลืมเนี่ย ใส่บักนาวจักหน่อยบ่มักคือ แต่บักนาวนี่หอมดีเลย เอา
คงไม่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ย เต้นไปเต้นมาอยู่ตอนนี้
ตอนนี้คือสั่นๆค่ะ
นอน
ถ้ากินข้าวพี่น้อง ตอนนี้อยากกินข้าวแห้งแล้ว
โอ้ยเอาจั๊กจั่นออกมาดูข่อยอยากกิน
อาหารเฮาวันนี้พี่น้องเอ้ย อาหารเฮาวันนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้อง โอ้ย
โอ้โห กระโตกจะปีนแล้วพี่น้องเอ้ย
แป้นบ่
กินข้าวอะไรกันแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
กินข้าวสวยพี่น้องเด็กๆเขากินแต่ก่อน เดี๋ยวแต่เฮาก็เลยมากินข้าวกันสองคนจ้า
11 โมงพี่น้องกินข้าวเช้า กินข้าวเพลกับเพื่อนประมาณ 4 โมงแหละ แล้วเลย
คนยัง
เฮ็ด
ตำบักถั่วบ่ได้ชิมเว้ย แกงปลาจังหน่อย
ยังไม่นู่นโอ้ย
ไอ้ข้าวไอ้กลางเนาะ
ภาพกระบุก
ทำบกบกกันญาติกัน
ห้องค่ะ
แบบนี้
มันหนักแฮะ คนไว้กวนมันหลายแหละ ตัวหมา จั๊กจั่นสดๆ พี่น้อง อื้อหือ แซ่บ คืออิหยังไปทำ
เปิดเฮ็ดอ่ะ
ไปเฮ็ดหยัง
น้ำฟ้า
ตัวผู้มันคือบ่หอมอะ เข้มนะ
หืม
เข้ม
เป็น
รสกระป๋อง
ลมแห้งแล้ว เสียงดังเราจะไปได้ยินได้ไหม
ต้องรอ
เสียงดังว่ะ
ต้องยังเนี่ย
รถเป่าไม้น่ะ
เอาไปโค้งมาอยู่บ่เนาะ
มา
มึงมาว่าผ่านพี่ที่น้อย
ไข่กระบอก
มันบอกคอง
ของเป้าถือ
ต้องใกล้มันบอกคอง มันมีสามคน เนี่ยแรกมัน
ลูกไก่มันขึ้นเลยแต่แม่จงไว้ให้สามตอน มาแรงเนาะเนี่ยไม่ขนุนกัน เนาะ ต้นมะขามอ่ะ
มันมีแมงกะนูนอยู่สะ ลายบ่
แล้วขนุนใหญ่อย่างนั้นแบบมันออก
เรื่องหนา เรื่องหนา
มันก็ออกจาก
เรื่องหนาเลือดท้ายเดือนนี้แล้ว เฮ็ดอื่นมันเริ่มออกแล้ว แต่มันบ่ค่อยแซ่บปานใด
แซ่บเออ เข้ากันเลย
มันออกใหม่มันบ่ทันไข่มันบ่ค่อยแซ่บปานใด มันไข่บ่มันสิแซ่บ
น้ำตกกาบบ่
บ่นะยามบุญเด้อบุญบั้งไฟนี่นะเดือนบุญบั้งไฟนี่นะ
อืม คุณลองไพ่คุณเหมือนยังบ่มีแล้วเขาบ่ให้กินเนาะ
นี่ หาคุยบ่มีนะ แต่บ่มีบ้างง่าย มีแต่บั้งไฟ3โล6โล12โลอย่างนี้ เท่านั้นแหละ
ที่ล่ะลำทำกกเซาพี่น้อง
ตะกี้เดี๋ยวบั้งไฟแท้บั้งไฟล้าน
แม่น
เมื่อนี้บั้งไฟหมื่นไปอย่างนี้ก็เต็มที่แล้ว บั้งไฟหมื่นอะไรพี่น้องไปอย่างนี้
ก็สิใหญ่
12 โล12โลบั้งไฟหมื่นก็ นะ
อืม นี่เขาเอาบังเล็กกูเห็ดนะ
แสนกับร้อย 120โล ล้านกับคุณนะ
อ่านจักโล กกเท้าโบราณ
กกเสาหมดแล้ว หามไป10 คน20 คน
อืม ตอนเขาสิจูดเขาขึ้นไปโกยเงินก่อน ค่ะ
ร้านตัวนี้ทำต้นม่วงเพื่อร้าน อยู่บุญน้องบัว
อืม
ก็คือไปหวานเงินปึ๊บ
เจ้าเคยไปบ่
โอ้ยเคยไปแล้วแถวทางบัว
อ้าว เคยกับเจ้าคือบ่เห็นกันจ้ะ
จึงเลี้ยว ไปกับบุ
กิน ไอ
กันเห็นกันคือบ่ทักกันเนาะ
คอยเบิ่งลังอยู่ทางลังมันถูกแล้ว ทักเนี้ยจากผู้สาวบัตรนะครับก็ว่าแหละ ไปกับไปกับหมู่
เจ้าอยู่ข้างหลังบ่
ปีอย่างกันทางมันบุทุดเขาขุดลงนะ
อืม
ไปจุดไฟละไล่ ตัว เยอะขนาด มาแล้วแล้วมันตกใส่หลังคาเรือนคนนั่นเด้
คักนะ
ปีนั้นยันเจ้าบ่มาจากไปกรุงเทพพู้นนะ
โอ้เขาไปเลย
หืม
ปีใดอ่ะ
ตกหลังคาเรือนคนเลย
บ่รู้
ปีสุดท้าย
ปีมันก่อนสิมีโควิดละ
ปีสุดท้ายก่อนที่เขาสิหยุดนี่ หยุดเลยไปแล้ว
ไปคุ้มเด้จะเคยไปบ่
ห่างไปทางแล้วอ่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยกินอะไรกะ
บายพี่น้อง น้องกินทำเบิร์ดกันเนาะ
เอาแล้วบ่ อือหือ กินจั๊กจั่นสดๆจ้ะ
ดูเนาะ
ยังหอมอยู่เลย
โอ้ย
อือหือ
กว้างเลย
แซ่บไหน
โหดเกินนี่น้องเอ้ย
แต่ว่าขั้นกุ้งขั้นยังแหละกินอยู่ อืมโอ้ขาดเนาะ มันอยากอันนั้นแล้วมันอยากผสมแล้วนะคนมันหอม
อืม มันเริ่มมัน สิเข้าหากันแล้ว
เริ่มพักคู่
เริ่มสิผสมพันธุ์แล้วก็บ่เฮิงแล้วก็ตายพี่น้องไข่ไว้
ที่หนาวมาใหม่อีก ต้องงามนี่เลยนะ เพราะว่าเพิ่นจะไปจอดรถให้ลูกสาวเพิ่นนอน สิบ่สิ่งขึ้นแต่บ้านน้อยบ่ได้ สบายดีพี่น้อง
เมื่อไปมันกินยาไม่ได้
<laughs>